สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากันค่ะ คลิปนี้มาดูน้องแมวกินข้าวกินหัวอาหารค่ะ นี่ค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ กินเยอะๆนะคะ นี่ค่ะ เหลือสี่ตัวค่ะ ยังไม่อิ่ม นอกนั้นอิ่มหมดไปหมดทุกคนทุกตัวแล้วค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเลยค่ะ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ อร่อยมากเลยค่ะ ดูกินหมดเลยค่ะ หัวอาหารค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ